สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ ชาวพุทธเราทุกคนต่างก็เคยทำบุญกันมาบ้างแล้ว ทั้งบุญเล็ก บุญใหญ่ จะบุญอะไรก็ตามสิ่งที่ขาดไม่ได้หลังทำบุญก็คือการกรวดน้ำ บางคนอาจคิดว่าไม่สำคัญ บางคนก็กรวดเป็น บางคนก็กรวดน้ำไม่เป็น วันนี้แอดมินมาเผยแพร่บทกรวดน้ำแบบไทยโบราณ ซึ่งเป็นการบอกกล่าวมาจากปากของคนตายแล้วฟื้น ยมบาลสอนมาให้ทำแบบนี้ จะได้อุทิศถึงผู้ตาย เทวดา เจ้าที่เจ้าทาง และอื่นๆอีกมากมาย เป็นการประกาศบุญไปให้ไพศาล เรื่องเล่าของบทกรวดน้ำนี้ เป็นเรื่องของอาม่าคนหนึ่งที่เป็นคนจีน ท่านตายไปไม่ถึง7 วันก็ฟื้นกลับมาในงานศพที่ลูกหลานกำลังจัดให้ และเมื่อแกฟื้นขึ้นมาได้ ลูกหลานก็ถามว่า ระหว่างที่ตายไปนั้น ท่านไปไหนมา อาม่าแกก็เล่าว่า พอตายไปแล้วก็มียมทูตมารับ พอไปถึงสำนักพญายม พญายมก็บอกว่า คนนี้ยังไม่หมดอายุไข เขามาจับเอาวิญญาณผิด แต่ท่านก็บอกว่าไหนๆก็มาถึงนรกแล้ว ก็อยากจะได้ให้รับรู้เอาไว้ ท่านก็เลยพาทัวร์นรก อาม่าได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย และท่านก็ได้ไปเจอกับคนรู้จักที่อยู่บ้านใกล้กัน เป็นชายแก่ที่ตายไปก่อนหน้านี้ ชายแก่คนนี้เข้ามาขอร้องให้อาม่าช่วย เพราะร่างของชายแก่คนนี้ ที่ศีรษะจะมีขวานจามผ่าเอาไว้ แล้วเอาเหล้า ราดหัวตรงที่เป็นแผล เขาก็ทรมาน เขาบอกว่าช่วยกลับไปบอกลูกหลานเขาด้วยว่า ให้เอาเหล้ากับขวานออกจากโลงศพให้ด้วย อาม่าก็ถามว่าแล้วใส่เข้าไปทำไม เขาบอกว่าเขาเป็นคนสั่งไว้เอง ให้ใส่เหล้ากับขวานไว้ในโลงศพ เพราะเขาไม่เชื่อเรื่องนรก เขาคิดว่าเขาจะเอาขวานไปฟันต้นงิ้ว และจะกินเหล้าอวดยมบาล พอมาตอนนี้สิ่งที่เขาทำเอาไว้กลับเป็นเครื่องมือทรมานเขา เขาสำนึกแล้ว ช่วยไปบอกลูกหลานให้เอาออกจากโลงศพให้ที หลังจากที่อาม่าท่องนรกจนหมดแล้ว ก่อนจะกลับ ท่านยมบาลก็สอนให้อาม่าสวดมนต์ และท่านก็ให้บทกรวดน้ำมาบทหนึ่ง ท่านก็ท่องให้ฟัง บทกรวดน้ำนี้เป็นคำกรอน พออาม่าได้ฟังด้วยความที่มันยาวมาก อาม่าแกก็บอกยมบาลว่ามันยาวมาก แกจำไม่ได้หรอก และแกเองก็พูดภาษาไทยไม่ชัดด้วย ท่านยมบาลบอกว่า พอขึ้นไปจะจำได้ทุกเรื่อง พอหลังจากที่แกฟื้นขึ้นมาที่งานศพ แกก็เล่าในสิ่งที่แกเจอให้กับลูกหลานฟัง ข้อพิสูจน์ว่าแกไปเจอยมบาลมาก็คือ แกไปบอกกับลูกหลานของคนแก่ข้างบ้านคนนั้น ที่ขอร้องให้เอาขวานกับเหล้าออกจากโลงศพให้ พอไปบอกทางนั้นก็ตกใจ เพราะเป็นความลับของที่บ้าน ทำไมอาม่าถึงรู้ อาม่าก็บอกว่าแกไปเห็นแบบนี้มา ลูกหลานก็เอาเหล้าเอาขวานออกจากโลงศพให้ แล้วอาม่าเองก็กรวดน้ำบทนี้ได้ และสวดมนต์แบบไทยได้ และแกก็บอกว่าพญายมราชฝากบอกไว้ว่า กลับไปบอกคนที่โลกมนุษย์ด้วยนะว่า นรก สวรรค์ มีจริง ฝากไปเตือนการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วว่ามีอยู่จริง สำหรับคำกรวดน้ำภาษาไทยโบราณ ให้ท่องดังนี้ค่ะ บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำ เครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทอง เรืองรองโสภา กับทั้งนางฟ้า พันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ ส่งถึงชนนี บิดาอย่านาน ถึงญาติทุกหมู่ ครูบาอาจารย์ พ้นทุกข์อย่านาน ได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลาย นรกอสุรกาย หมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอย กุ้งน้อยเนืองนอง จงตั้งใจปอง รับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ตัวเรานี้ไซ ได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจ ฝากไว้เป็นทุน รับเอาส่วนบุญ อย่าเป็นเวรกรรม อินทราเทวา อีกทั้งพรหมมา ท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่ พระอาทิตย์พระจันทร์ พระอังคารพุทธัน พฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์ เทพเจ้าทั้งหลาย 12 ราศี พระยมพการ จตุโลกบาลทั้งสี่ ครุฑานาคี กินรีกินรา เทพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย จงอนุโมทนา รับเอากุศล ผลบุญนี้หนา ทั้งพระสุธา คงคาวารี ชื่อว่าเข็นใจ ขอจงอย่าได้ ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็น ขอให้เป็นเศรษฐี คฤหบดี มนตรีพยา คนพาลอย่าได้พบ ขอให้ประสบคนมีปัญญา เดชะกุศล ได้พ้นอสุรา ขอให้ตัวข้า พบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอน จิตใจโอนอ่อน สำเร็จอย่านาน ลุถึงเมืองแก้ว กล่าวแล้วนิพพาน ดับชาติสังขาร จากโลกโลกี บทกรวดน้ำนี้เหมาะสำหรับการทำบุญใหญ่ เพราะมีคำกล่าวถึงเทวดาที่ละเอียด และเป็นคำกรอนที่ท่องง่าย ใครทำได้ย่อมเกิดผลดีต่อตนเองแน่นอนค่ะ ขอบคุณเนื้อหาจากอาจารย์นิติกฤตที่นำข้อมูลมาเผยแพร่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ